โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่ช่อง Chicken Gamer วันนี้เล่นเกม PES กันนะผมสำหรับ พี วี พี ออนไลน์สำหรับอีเวนต์เนาะก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาโชว์การเล่นของผมนะชนะไม่ชนะอีกเรื่องหนึ่งและกูเจอทีมอะไรไม่รู้ดูจากค่าพลังเขาแล้วเขาน่าจะ โหนี่อะไรวะเนี่ย โรดิโก้ร้อยเดียวเดียโก้มาราโดน่าร้อย แบ็คแฮมร้อยโอ้โหแม่งร้อยทั้งทีมเลยนี่หว่าเฮ้ยเหลือคนนึงครับแบบกองหลัง แอล บี โค้ชเป็นแลมพาร์ดด้วยว่ะ โอ้ดูทีมเขาไม่เป็นไรครับผมเรากลัวที่ไหนล่ะดูทีมเรานี่ <coughs> แค่ทีมว่าผมอย่าไปกลัวอยู่ที่ฝีมือการเล่นเว้ยไป เราจะชนะได้ไหมไปลุ้นกันนะผู้ชมเขาไม่กดอีกละผมชอบเบื่อมากเลยพวกที่กดช้าเนี่ยดูแผนเขาเล่นดิ อืมโอบักด้วยว่ะประตูซัมเมอร์นะผมผมมีโอดาน่าอยู่แต่ยังไม่ได้อัพนะ ซึ่งผมก็จะอยากเอามันลงไปในทีมนะเพราะว่า <laughs> ผมชอบมันเฉยๆแต่ไม่ได้ชอบปลอมอะไรมากหรอกแค่ชอบมันปั่นๆเดียวนะนะ อ่าระหว่างนี้ก็ดูนักเตะวอร์มไปครับผมอีกฝ่ายเขาไม่กดทีนึง เบคเคนบาวเออเอากดแล้วก็เล่นเดียว มาดูดีกว่าคุณผู้ชมว่าผมจะโดนกี่เม็ดหรือว่าผมจะชนะเขานะมา แพ้ขออภัยด้วยนะบอกก่อนนะ มาเราจะเล่นแมตช์เดียวแล้วผมแมตช์หนึ่งก็สิบห้านาทีเราจะไปเพียวๆกันเลย ป่าป่าป่า ตอนเช้าด้วยว่าสนามเขาว่าเราไปสนามแมนยูมาเยือนนะผมเรามาเยือน มาขอตบคาบ้านหน่อยดิ เยือนถิ่นเขาแล้วก็ขอตบหน่อยได้ปะ โอ้โหมันโยนเลยเหรอ โอ้ยเกือบคุณผู้ชม อ้าวแลมพาร์ด what the fuck ไอ้ไม่ใช่แบ็คแฮม โอ้โหโอ้โหอะไรเอ้ยอะไรของกูเนี่ย อะไรวะ ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นๆ โอ้ยถ้ามึงสามเหลี่ยมเข้าเมื่อกี้ก็เกินไป ใกล้กันหรือเปล่า เห็นไหมเขาจะโยนให้ตัวที่สองมาแย่งครับผมอีกตัวหนึ่งเขาจะทำเป็นโซนตำแหน่งไปเอาไปดิ โอ้โหกดแทงผิดตัวอีกแล้ว วิ่งตามไม่ทันอีกกู โอ้โหมีก้มหัวกันด้วย เป็นทีมจัดเป็นทีมจัดอย่างนี้ทำไงดีอะ แทงดิ โอ้โหเมสซี่อ้าว ซัดเองดิอย่างนี้โอ้โห เสียดาย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ย ถ้าเมื่อกี้ผมส่งน่าจะได้ยิงอยู่นะ ไม่ได้ส่งทำไมกูไม่ส่งวะ อ้าว นายฮีโร่โอ้โห แทงไป ล็อกครับผม เผื่อได้แต่เมสซี่โมงอะดิ ไม่ได้ครับผม เมมๆหน่อย แทงออกไปก่อนดีกว่า อืม โหเขาเกี่ยวขาเร็วจังวะ มาหน้าล่างนี้ปั่นดีมากบอลเลย <coughs> มงสู้เขาได้ไหมเนี่ย เออ โอ้โหเชี่ยตามบอลข้างเดียวเลยคุณผู้ชม ตัวมันก็วิ่งเร็วเกิน โอ้โห มันชอบไปอยู่ข้างหลังเขาจังวะตัวละครผมเนี่ย โอ้โห มึงขนาดแย่งนะเนี่ย อื้อหือ ยาซัมเมอร์สวย โอ้แย่แล้วคุณผู้ชม อื้อหือ นักเตะอยู่หลังบอลนะเฮ้ย กูบุกแม่งเลยมากูไม่ไหวละ กูไม่ไหวละมาบุกแม่งเลยเนี่ยมา โอ้โห นอนส่งงี้ คงจะได้บอลให้กูอยู่แหละ มาวันทูวันทีวันทูวันที วันทูวันทีอะไรไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มหนุ่ม โอ้โหนี่ขนาดผมแบบเลี้ยงผ่านได้อ้าว แม่ง <coughs> คือแบบว่า มันตามปิดผมแบบว่ามิดเลยอะ โอ้โหเกี่ยวปะ โอ้โหคุณผู้ชมดูเมสซี่กูขาได้ผัก เม็ดแรกผมเกือบมาเอ้าผมจะส่งตัวตัวล่างโอ้โหมันไปละกลางเฉยเลย เสียแป้งเลยปะ อะไรวะเนี่ยนะ จิ้มมันเคลียร์ แทงไป โอ้โห ตัวมันแข็งโป๊กเลยคุณผู้ชม นายฮีโร่โอ้โหมึงจ่อจ่อมึงยิงไม่เข้าไอ้แม่ย้อยอะไรวะน่า จ่อจ่อนะเฮ้ย อันนี้กูว่ากูโง่แล้วแหละไอ้สัส โอ้โหไม่ทันเขาอ่ะดูเขาวิ่งดิไอ้ที่แม่งปูดปาดปูดปาดเลยกูส่งปั๊บแม่งวิ่งมาด้านหน้ากูละ ส่งปุ๊บอ่ะ แทงหน่อย แทงโอ้โหดูมึงส่งอย่างงี้ มันเตะเลียดแบบดีๆได้ไหมไอ้เหี้ยจะไซส์ป้องไซส์ก้อยอะไรของมันวะ โอ้โหเฮีย speed ขนาดนี้กูตามโอ้โหดีมันไม่เลี้ยง ถ้าเลี้ยงนี่ไปแล้วสุโขทัยเอ้า แหมครึ่งแรกมาจบตอนที่กูกำลังจะบุกแล้ว <coughs> ด้วยตารางกราฟเนี่ยเขาได้บอลหนักกว่าเราอีกครับผม ไป ยังพอไปได้อยู่ยังพอไปได้อยู่
Hello everybody, and a quick
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
you all to kindly
สูสีครับผม
during the match.
ยิงไปหลายดอกอะแต่ไม่เข้าเลยของเขายิงทีนี้กูผวาเลย แทงหน่อยปึ๊บไป โอ้โหดูมันส่งอย่างงี้กูเล่นไงล่ะครับ โอ้ดีนะมาแล้วหน้าเขาแบบเขาเลี้ยงไม่ค่อยเป็นนะครับผม สวย อะไรอะนายฮีโร่นายฮีโร่โอ้โห โอกาสกูเสียแต่ละครั้ง แย่งสวยเพื่อน แทงดีครับนายฮีโร่ หลอกกูซัดเต็มหลอดโอ้โหง้างตั้งแต่สุโขทัยแม่งยังยิงไม่ออกอโยธยาเลย เอาแทงสวย นายฮีโร่ ปึ๊บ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 ค่อยๆพลิกไปมึงไม่ใช่ตัวเลี้ยงไอ้เหี้ยลืม โอ้โหเบคเคนบาวเออร์แม่งดักบอลแล้วอะ หลังกูวิ่งออกมาไกลมาก นายฮีโร่มันช้าตัวมันช้าตัวมันเน้นปิดสกอร์อ่ะคุณผู้ชม แทงละ เม็ดแรกยังไม่มาเว้ย เคลียร์กันด้วยว่ะ เอากูได้บอลเฉยเลย แบ็คแฮมชนแม่งเลยดิ หัวโลนๆแล้วกูชอบด้วย อันกงอีเนียต้ากูล็อกล็อกไหมฟึบฟึบ ปั่นโค้งโค้ง ติดเอ้ยแฮนด์บอลเปล่าจานจานไม่เห็นบอลเหรอ เนต้าโอ้โหเนต้าอยู่หน้าเขาหม่งไม่ได้ด้วยมันเตี้ยเนาะ ติดเลยจ่อจ่อมึงติดกูซัดแม่งดิอย่างงี้โอ้โหติดอีกแล้ว วิ่งดีครับกูเนี่ยวิ่งกูเสียบเลยละกัน ไม่เสียบเดี๋ยวเข้าประตู เหลืองไหมขอเหลืองนะไม่แดงนะ โอ้โหยังเหลืองอยู่บาดเจ็บครับผมบาดเจ็บไหม โอ้ยังเหลือยังเหลือไม่งั้นไปยาวเลยทีนี้ นายฮีโร่ไปเลยนายฮีโร่ไปเลยไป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 ไกลกูเลยไป ต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแล้ว วิลล่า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 ฟอร์มเขาไม่ดีวันนี้ กีริตไป อ่าเปลี่ยนเปลี่ยนเมสซี่เมสซี่ไม่ไหวละ ต้องมูฮัมเหม็ดเซอร์มูฮัมเหม็ดเซอร์ ถ้าเขายิงระยะนี้แล้วเข้านี่กูร้องเลยนะ กูยอมแพ้แหละมึงยิงระยะนี้เข้าอ่ะเดี๋ยว ยิงจริงปะเนี่ย อุ้ย ใจหายเลยเมื่อกี้ โอ้โหแบ็คแฮม ซัมเมอร์เรามาถูกทางอยู่ดีดีที่ไม่ยิงออก ถ้ามึงรับไม่ได้นะ อ้าวไปดิ โอ้โห ซัดมุมนี้แหละ ส่งมันกูซัดอย่างเดียวอะดิกูไซมดอะกูบอกเลย มาส่งมาแทง มาส่งมาส่งมาส่งดีด้วยแทงขึ้นบนไหมเอาเลี้ยงเลี้ยงเองกูเตะออก เอาเลี้ยงเลี้ยงอีกแล้วเลี้ยงแล้วเลี้ยงไม่ดีนะมึงน่ะนะฮะฮะ โอ้โหจับบอลโคตรไกลเลยทีมกู ชิปดิ โอ้เฮียเฮียอู้หู เฮ้ยแบ็คแฮม มาดูมันดูมันมาดูมันดูมันทำมาส่งบอลช้า สปายไปเนี่ยทีมกูเอ้า โอ้ซัมเมอร์ ดีถ้าเขาจี้ไปหน่อยยิงธรรมดาเข้าเลยนะคุณผู้ชมนะแต่คือแบบทีมผมมันสกัดกันเองเฉยเลยอ่ะ อีกคนเคลียร์แม่งไปโดนส้นเท้าเฉยเลย ทรงนี้จุดโทษมาปะเนี่ย หมุนละ ไปละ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 ไปแล้ว มูฮัมหมัดซาร่ามูฮัมเหม็ดซาร่าซาร่าซาร่าคนเดียวไป โอ้โห แต่ละดอกที่กูยิงไม่เข้าสักเม็ดเลยว่ะซาร่าลากมาตั้งนาน สามเหลี่ยมนะเนี่ยเฮ้ย สูงสูงไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมรอรับบอลเพื่อนดิ รอรับบอลเพื่อนแล้วส่งคืนหลังอย่างนี้ทำไงต่อส่งต่อเดี๋ยวผม แทงเข้าล่าง เปิดเข้าในวิลล่ากูโมงไม่ถึงอีก เฮ้ย โอ้โห ร้อยสามมึงยิงอย่างนี้แต่เท้าซ้ายเข้าใจว่าไม่ถนัดแต่มึงยิงอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย ผมน่าจี้เขาแบบต้องยิงใกล้ๆแม่งละแม่งกูยิงไม่เข้าเลยนะ ใจมากครับผมใจมากแต่ที่หลังไม่ต้องอ้าวชิปหายแล้วกูอีกแล้ว เออ ไม่ใช่ตัวนี้จะส่งอีกตัวหนึ่ง อ้าวเฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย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 เฮ้ยปึ๊บหลอกหนึ่งทีจี้ปั่น ว้าว ว้าว ไปเลยจ้า แจ็คกิลิตหรือเปล่าคนนี้แหละครับผมแจ็คกิลิต นาทีที่ แปดสิบสามจุดห้าเก้า แปดสิบสี่ละได้ หนึ่งศูนย์ ปั่นโค้งๆ ปั่นโค้งๆครับคุณผู้ชม กูตั้งรับเลย ไม่เล่นละไม่เล่นแล้วกูตั้งรับละ เฮีย <coughs> แต่มันจะไม่เล่นยื้อเวลานะผมมันเป็นนิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเราตั้งรับแล้วกัน โอ้โหชิปแล้วกูติดเลี้ยงไปหน่อย แย่ละ มันเอาเลยหรือเปล่าจานเฮ้ยเอาเอา มันยืนอย่างนั้นกูต้องแย่งดิเฮ้ยแล้วมันไปชนโอ้โหชิปแล้วคุณผู้ชม โอ้โห เอาแล้วเหมือนกูมอบเลยกูรอแล้วเอาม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 า รอเลยป่ะป่ะ ไม่เข้าเหอะ เอาไปดิ น่าจะส่ง ขอบใจครับผม โอ้โห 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 วิลล่าวิลล่ากูขอร้อง ดาวิดวิลล่าล้ำหน้าครับไอสัตว์ แหมลูกที่สองกำลังจะมา หนึ่งศูนย์นะบอกเลยเจอทีมอย่างนี้ร้องดิร้องอ้าวเฮ้ย จะหมดเวลานะ อย่านะอย่านะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยซัมเมอร์กูเซฟอยู่เทพบุตรหยุดเซฟ <coughs> เขาพลาดหลายช็อตมากนะผมก็พลาดหลายช็อตเหมือนกันนะเจ้าๆกันนะผม เอ้ยมันเอาประตูขึ้นมาแล้วเหรอ เอาก็จัดกันไปดิ วิ่ ล้ำหน้าเรียกลายหมดเวลามันเอาประตูขึ้นมาเล่นเลยอะเนี่ย เคลียร์ออกไปไกลๆเลยครับผม เออ โอเค ก็สำหรับชัยชนะที่เป็นของเราครับผมจากพี่แจ็คกิลิตเราในนาทีแปดสิบสี่ก่อนจะจบเกมครับผมก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้าผิดพลาดกันใดก็ขออภัยด้วยนะหรือมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาครับผมเดี๋ยวผมนั่งอ่านนะโอเคสำหรับคลิปนี้เราก็จบละบ๊ายบายฝากกดติดตามด้วยล่ะ